มีรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่าตอนนี้มีพายุลูกใหม่อีกหนึ่งลูกที่ชื่อว่าซานซานก่อตัวแถวๆมหาสมุทรแปซิฟิกครับทิศทางของพายุลูกนี้แนวโน้มมุ่งหน้าไปแถวๆทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์ก่อนที่จะมีโอกาสทวีกำลังแรงขึ้นในช่วงเวลาที่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น ขณะเดียวกันประเทศไทยครับยังมีคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องของฝนตกหนักในระยะนี้ตั้งแต่วันที่ 22-28 สิงหาคมเฉลี่ยร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ซึ่งปัจจัยสำคัญมาจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านพื้นที่ทางตอนบนของประเทศในช่วงเวลาที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นเพราะฉะนั้นสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับภาคเหนือกับภาคอีสานมีโอกาสจะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากมีอยู่ประมาณ 36 จังหวัดที่เสี่ยงจะเจอกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ถ้าเจาะกันเป็นรายภาคครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่ในบริเวณจังหวัด